สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรุจาภางานริบบิ้นนะคะ ก็มาพบกับวิธีพับเหรียญโปรยทานกับจาเช่นเดิมนะคะ แบบสวยทำง่ายค่ะ มือใหม่ก็ทำได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีไม้บรรทัดค่ะ กรรไกร แหนบ ตั้งเหรียญค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ วันนี้เราใช้ทั้งหมดสี่เส้นค่ะ เบอร์สองของตาละครังนะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะ เราก็จะตัดออกมาเป็นปลายแหลมค่ะ ลักษณะนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลย ก็เพื่อง่ายต่อการสอดนะคะ ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เราพับลงมาค่ะ ให้เส้นสั้นเนี่ยนะคะ ความยาวอยู่ที่ เก้าถึงสิบ เซนติเมตรนะคะ เริ่มต้นกันเลยค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ จับลงตรงรอยพับค่ะ เส้นที่สอง จับตรงรอยพับเช่นเดิมค่ะ ของเส้นที่หนึ่งไว้ เส้นที่สาม เส้นที่สี่ สอดเข้าช่องด้านบนของเส้นที่หนึ่งค่ะ ในช่องนี้ของเส้นที่สี่นะคะ เราก็จะดึงเส้นที่สามนี้ขึ้นมาค่ะ ทั้งสองเส้นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราดึงกระชับค่ะ นำเหรียญมาวางนะคะ ล็อกเหรียญโดยการพับเส้นสั้นนะคะลงมาค่ะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ พับทั้งสี่ด้านเลย นำเส้นสุดท้ายนะคะ มาสอดเข้าช่องด้านบนขวา ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราดึงให้กระชับค่ะ พลิกกลับมาด้านหลังนะคะ สอดเก็บทั้งสี่เส้นเลย ทำเฉพาะเส้นสั้นเท่านั้นค่ะ ไม่เข้าใจตรงจุดไหนของวิดีโอนะคะ เพื่อนกดติดตาม กดหยุดสต็อปได้เลยค่ะ สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ทำเฉพาะเส้นสั้นเท่านั้นค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมา เราก็จะมาเริ่มต้นที่เส้นนี้ค่ะ ความยาวของริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ ขอโทษค่ะที่จาไม่ได้แจ้งทีแรก ลืมค่ะ อยู่ที่ สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ มองตามในภาพเลยค่ะ ปลายริบบิ้นเราโค้งโค้งกลับมานะคะ เราก็มาสอดเข้าที่ด้านข้างของฐานนะ ทำให้ครบทั้งสี่เส้น เสร็จแล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ ทั้งสี่เส้นเลย ค่อยๆดึงชายริบบิ้นนะคะ มองตามในภาพนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มต้นที่เส้นนี้ค่ะ จับเส้นที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดนะคะ ขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ แล้วก็มาซ้อนกันแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งสี่เส้น มือด้านขวานะคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ ค่อยๆพันนะคะ เป็นเกสรด้านในค่ะ เอาใหม่นะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ แล้วโค้งเป็นลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สอดในใต้ฐานของกรวยที่สามตรงนี้นะคะ เส้นต่อไปคือเส้นที่สองนะคะ ทำ เฉพาะเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ โค้งกลับมานะคะ ปลายริบบิ้นสอดเข้าในใต้ฐานช่องถัดไปเลยค่ะ ชายริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ เป็นเส้นที่สาม สอดเข้าในช่องใต้ฐานด้านในนี้นะคะ ในช่องถัดไป ชายริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่างตรงนี้นะ เส้นที่สี่ค่ะ สอดเข้าไปด้านในตรงนี้นะคะ ในช่องใต้ฐานตรงนี้นะ ก็ชายริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เหมือนเส้น เหมือนทุกเส้นที่ผ่านมานะคะ จากนั้นเราก็จะมาดึงให้กระชับนะคะ ใครชอบแน่นก็ดึงแน่นหน่อยนะคะ ใครชอบฟูๆก็ดึงหลวมๆนิดๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกลีบตรงนี้ค่ะ กลีบนี้นะคะ เริ่มต้นที่เส้นนี้ค่ะ โค้งไปด้านหลังกลวยตรงนี้นะ เห็นไหมคะ แล้วโค้งชายริบบิ้นค่ะ ไปอีกหนึ่งรอบ สอดเข้ามาใต้กลีบนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ เส้นที่สองค่ะ ทำโค้งกลับไปด้านหลังเหมือนเดิม ผ่านกลวยมานะคะ โค้งไปด้านหลังอีกหนึ่งรอบค่ะ สอดเข้าที่ใต้ฐานตรงนี้นะคะ ทำเหมือนเส้นแรกนะคะ เราจะใช้แหนบหรือว่าใช้ ปลายกรรไกรก็ได้ค่ะ ถ้ามันแน่นหน่อยเราก็ใช้แหนบหรือปลายกรรไกรนะคะ ช่วยนะ เส้นที่สามค่ะ เนี่ยค่ะวิธีการโค้งไปด้านหลังนะคะ แล้วโค้งกลับไปด้านหลังนะคะ โค้งสองรอบนะคะ ไปด้านหลัง จานริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างค่ะ หลังจากสอดมาแล้วนะ สอดครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ เราก็จะมาจับกลีบดอกค่ะ ให้ดูเสมอกันนะคะ ดูแล้วที่แบบให้สวยที่สุดสำหรับเรานะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาด้านหลังค่ะ สอดเก็บชายริบบิ้นนะคะ เฉพาะเส้นยาวเท่านั้นค่ะ ทำให้ครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก จะฝากจะขอฝากช่องน้อยๆของจาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาในการทำผลงานนะคะ ครั้งต่อไป คลิปนี้นะคะ จาก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาลุ้นกันดูนะคะ คลิปหน้าจาจะมีลายอะไรมาฝากให้เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ